อ้าวพี่กิตตื่นแล้วเหรอพี่ พี่ไม้ตื่นแล้วเหรอ
ใช่ พี่พี่พี่มาล่าฉลามแต่เช้าเลยเห็นไหม
นะ ไม่ พี่ยังไม่ได้นอน
เอออ้าวโหพี่ไม้โต้รุ่งเลยเหรอแต่ว่า
อ้าว
ใช่
เอ้ย ตื่นได้แล้ว
เออ
อุ้ยสีบุ้ง
หวัดดี
แทงตูดเลย
ตื่นเร็วตื่นเร็ว
ตื่นได้แล้ว
ไม่อยากตื่นอ่ะ
แทงตูดแล้วเร็วๆตื่น
เฮ้ยจุ๊บแจงแทงอย่างเดียวไม่ได้
ไม่ตื่นได้เปล่า
นี่ ต้องใช้ไม้พายตีกวาดกวาดหน้ากวาด
โอ้ตื่นก็ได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 ้
แทง
หน้
อะไรจะขนาดนั้นกัน
แทง
า
นะ
ตื่นได้แล้วจ้า ไปแล้วเราจะได้ขึ้นเกาะกันแล้ว
เฮ้ย ได้ข่าวว่าใน พาร์ต ที่แล้วเนี่ย เราเจอกับนี่เครื่องส่งสัญญาณใช่เปล่า มันเป็นเหมือนมีเสาวิ่ทยุด้านบนน่ะ
ใช
ใช่แล้วครับผม
ใช่ทุกคน
ว้าว
ว้าว
ไปดิ
นี่คือเกาะเหรอเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือฉันน่ะบอกได้เลยนะว่าฉันน่ะไม่ว่ายน้ำไปแน่
อ๋อ
โอเคขับเข้าไปใกล้อีกหน่อย
ก็ได้ งั้นเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟถึงที่เลย
โอเคไป
ใช่
ๆ
ไป
เลยพายด้วยพายด้วยเดี๋ยวฉันช่วย
เอาไปเอาไปโอเคไป
เออ
มา รู้สึกว่าเกาะเนี้ยใต้น้ำมันจะมี
เออกินต่อไปต่อไป
ไปอย่างนี้เลยเหรอ
ห้องด้วยนะ
อืม
ไปคุณจะไป
ห้องอะไรอ่ะ
เราจะต้องดำน้ำไปเพื่อดูว่าด้านล่างอะมีหลักฐานอะไรหรือเปล่าว่ามันมีคนมีชีวิตรอดอยู่ที่นี่ไหม
พอแล้วมันเลย <laughs> มันเลย มันเลยแล้วอ่ะ
โอเคโอเค
โอเค
ทิ้งทุ่นเลยทิ้งทุ่นเร็ว
ทอดสมอ
ทิ้งไปแล้วจะเอาขึ้นทำไม
อ้าวเหรอ
เงี้
<laughs>
โอเค
ไปไปไป
พี่กิต
ฮะ
ต่อให้หน่อย
นี่นี่ขึ้นทางนี้พี่แทนขึ้นทางนี้มาเร็วมา
ประเดิม
อุ๊ย ๆ ทุกคน
ว้า
ๆ
ว
ใต้ล่างมี ใต้ล่างมีห้องด้วยอะ เหมือน
เฮ้ย
ห้องอะไรอ่ะ
มันจมอยู่กลางน้ำเลย ใต้ล่างอะ ลงมาดูดิ
อยากลงมั่ง
โอ้
ลงละกัน
จุ๊บแจงอย่าลง
เย
จุ๊บแจงอย่าลง
ตัวเอง
้
บอกเลยตรงนี้อย่าลงเลยเด็ดขาดบอกเลย
โอ้โฮ
จุ๊บแจงมาทางนี้
วู้ฮู้
จุ๊บแจงมาทางนี้
เฮ้ยทุกคนในนี้มันมีอะไรเต็มไปหมดเลยอ่ะ
ตรงนี้ลงได้มองเข้าไปในห้อง
เนี่ย มีโทรศัพท์ส่งสัญญาณด้วย แล้วก็ฉันว่าต้องมีของดีแน่นอนเลยอะ ลองดูในเก๊ะ ลองดูในของนะทุกคน
เออ
เฮ้ยออกซิเจนออกซิเจน เออ
เงยหน้าขึ้น
อ๋อมีโทรศัพท์ด้วยมีโทรศัพท์แบบสวยงามมากอ้าวมีมีโทรศัพท์ด้วย
ในน้ำเหรอในน้ำเหรอ
อยากอยากลงมาเหรอ
ขึ้นได้ไหม
ไม่ ฉันขึ้นไม่ได้ฉันหันไปเห็นในสิ่งที่ไม่ควรจะเห็นมัน
<chuckles>
ไม่
ทำไมอ่ะ
โอเค ด้านล่างฉันเก็บของไปหมดแล้ว พวกเราขึ้นไปข้างบนกันไป
ปะปะปะขึ้นข้างบน
ได้ครับ
จุ๊บแจงมาทางนี้จุ๊บแจงมานี่
พี่
บุ้ง ๆๆ
พี่
ๆ ๆ ๆ
ออกมาออกมาออกมา
ไม่ได้อ่ะ
ลงมานิดนึงลงลงลงนิดนึงลงนิดนึงแล้วเดินหน้ามานิดนึงลงนิดนึงแล้วเดินหน้ามา
เออ เดินนะโอเค
พี่เจสู้ๆพี่
อ่าโอเคจุ๊บแจงกระโดดขึ้นตรงนี้
ไปไป ขึ้นตรงไหนดี
แจงมานี่จุ๊บแจงมานี่
โอเคโอเค
อ่าโดดขึ้นเงยหน้าโดดขึ้น
โอเคโอเคฉันฉันฉันทำได้ฉันทำได้
โอเค
โห
เฮ้ยตรงนี้มีของมีของ
ของเต็มเลยอ่ะ แล้วที่นี่นี่มันเป็นแหล่งอารยธรรมปะเนี่ย เฮ้ยเขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
น่าน่าจะเป็นสถานวิจัยเขาบอกว่า
เขาเขียนว่าเจ้าฉลามชื่อว่าบรูช
เราตั้งฉลามตัวนี้ชื่อว่าบูส
บรูซ
เฮ้ย
บรูซ
ใช่เพราะว่าเนี่ยทุกคนดูดิเขาเคยทำกรงให้ฉลามด้วยนะ
นี่
อ๋อ
ใช่หรอ
โอ้
นี่แล้วเขาบอกว่าเราสามารถจับบูธได้แล้ว
ว้า
เฮ้ย
จับได้มากมั้งกรงแตกขนาดเนี้ย
ว
นั่นน่ะสิพี่
อืม อืมมันกลายพันธุ์หรือเปล่านะ
ฉันว่าน้ำมันคงท่วมโลกอ่ะแล้วก็ท่วมที่นี่ซะชุ่มไปหมดทำให้ฉลามหนีออกไปได้แน่นอนเลย
ใช่
งั้นเราเราขึ้นไปข้างบนดีไหม
อืม
ที่ห้องอะไรอ่ะ
ไหนอะ
โหมันรกร้างมากเลยอ่ะ
ขึ้นไปข้างบนขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าไม่เข้าใจ
<laughs>
น้ำไหลทำมวล
โอ๊ย ผวนทำไม
เฮ้ยอะไรครับ
ตอนนี้รู้สึกไม่มีอะไรแล้วนะ เราขึ้นฝั่งนู้นบ้างดีกว่าพี่แจง
โอ้
ฮะฝั่งไหน
เราควรขึ้นไปฝั่งนู้น ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย
เนี่ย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  เฮ้ย ข้างบนนี้มันดูมีอารยธรรมอะ
ใช่มันเหมือนเหมือนเหมือนมีคนเคยอยู่มา
อารยธรรม
เฮ้
ก่อนบ่
ยเฮ้ยดูบนนี้ดิ
อะไร
อะไรหรือบน
อะไร
ดูนี่ดูนี่ฉันอยู่นี่
ไหนอะ เอ้ย
เอ้ยพี่แป้ง
เฮ้ย
ขึ้นไปได้ไงอะ
บ้านทางฝั่งซ้ายมีบันไดขึ้นมาดิ
ได้ดีได้ดี
โอเค come on come on
ปาง ปางตรงนี้มีโน้ต
Come on baby เฮ้ย แป๊บนึง กองหลบ ว้าว
วู้ฮู้วู้ฮู้
come on come on come on
ไปเร็วขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป
รอด้วยฉันขึ้นด้วย
โอ้โห
come on come on come on
Come on baby
นี่ปางตรงเนี้ยเถาวัลย์ปีนได้
เอ๊ะ
จริงเหรอ
ปีน
<laughs> ไม่ได้
เอ้ยจริงด้วยอ้าว
เฮ้ย
ฉันล้อเล่น
<chuckles>
ปีนไม่ได้
ไม่ขึ้นอ่ะ
แล้วคุณจะไปทางนั้นทำไมไม่มาทางนี้ล่ะ
อ้าว
ไม่วะ
เออทางมันก็เยอะแยะโถ
อ้าว
อ๋อ
เอ้ย
ฉันก็ไม่รู้
โอ้เอ๊ะ
เฮ้ยเขาเขียนว่าอะไรอ่ะเมื่อกี้เขาเขียนว่าตุ๊กโบ๊ท
แหมพี่กี
ตุ๊ก
รถตุ๊กตุ๊กเหรอ
เนี่ยเขาเขียนว่าตุ๊กโบ๊ทเนี่ย
เขาบอกว่าให้เอาเรือไปแล้วก็อย่ากลับมาอีกเลยอ่ะ
ตุ๊ก อ๋อ
อืมรึบเร็ว
โอเคกำลังไปกำลังไป
ขึ้นมาครับขึ้นมา
วู
เอาสิพิงจับ
้ เฮ้ยจับแบบนี้ได้ด้วยเหรอ
ไม่ได้
โอเคได้ฮึบ
โอ้ย วุ๊
เป็นไรปราง
ตก
อ้าว อันนี้อันนี้อันนี้ทางทาง
<laughs>
มาแล้ว
ลัดมาเลยดิ ไอคนนี้ทางลัด
โอ้โห
นี่นี่นี่พี่กิตมีทางลัด
โอ้โห
ลัดด้วย
น่าเกลียดอ่ะ
น่าเกลียด
ใครจะไปทางลัดไหม
โอ้โหโคตรขี้โกงอ่ะ พี่ไม้เราไปทางปกติเหอะ
โอ๊ยพี่กิตแก้มตก
ใช่
แจงตกไปไหนอ่ะ
ไม่เป็นไรแต่จะไปทางลัดเอง
เนี่ยจากการที่เราสำรวจมาแล้วอ่ะฉัน
อืม
อือหือ
ฉันเห็นว่ามันไม่มีคนเลยอ่ะปาง
งั้นเราต้องขึ้นไปข้างบนหนูป่ะ
ก็มันไม่มีจริงๆนั่นแหละข้างบนหรือเปล่า
ข้างบนมีอะไรป่ะ
เฮ้ยเออตรงนั้นมีเสาส่งสัญญาณอยู่นี่นาเผื่อว่าจะส่งสัญญาณได้ปะ
เออเผื่อมีคน
ไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เราขึ้นไปดูกัน
เราต้องมาทางนี้
เนี่ย ฮึบ
อุ๊ย อัปเดตแป้ง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไร
อะไร
อะไรอ่ะ
เมื่อก่อนไม่มีท่อตรงนี้ในในในชาติที่แล้วของเรามันไม่มีท่อตรงนี้
ในชาติที่แล้วเหรอ
ในชาติที่แล้วเหรอ
ตอนนี้เราอิเซไกอ่ะ
อ๋อนี่คืออิเซไก
เออในชาตินี้มีท่อให้เราด้วย
อ้ายเราหล่นโอ้ยขนาดมีท่อเรายังหล่นเลยอ่ะ
เอาพี่แจ๊ค
อย่าหล่นอย่าหล่น ค่อยๆเดิน
เฮ้ย มาเร็วมาเร็วคุณสิบุง
วู
เฮ้ยโอ้โฮ
้
ฉันขึ้นมาข้างบนได้แล้วนะ
โอ้อย่างสูงเลยอ่ะ
เฮ้ยมีแผนที่อะไรเนี่ย
ก็ขึ้นมาแล้วเหมือนกัน
เฮ้ยนี่ที่ไหนเนี่ย
Headlight
มันจะ มีบะ
Blueprint Blueprint
เอ้ยไอ้เบาะแสหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ย
ทุกคนมีมีโน้ตด้วย
นี่ไง
เฮ้ย อันนี้มัน Blueprint เป็น Headlight เราจะมีแสงที่หัวกันแล้ว
Blueprint
ว้า
ว้าว
วแถมยังมีรูปภาพเป็นยูโทเปียด้วย
อุ้ย
เหมือนเป็นสถานที่ที่คนเขาแบบ น่าจะเป็นที่หลบภัยอะของคนแน่นอนเลย
เหมือนตึกจมน้ำมากกว่า
เอา
อืม แต่ฉันว่าตึกจมน้ำแบบเนี้ย น่าจะมีคนรอดชีวิตนะ ถ้าพวกเราอะไปที่เนี่ย
ใช่
เราอาจจะเจอคน
เฮ้ย
แล้วก็น่าจะแบบหาทางรอดจากในโลกที่จมไปด้วยน้ำนี้ได้นะ
ใช
อุ้ยเมื่อ่กี้
ใช่
อืม
หนูเก็บโน้ตได้ใบหนึ่งอ่ะเขาเขียนว่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวดูดูก่อนนะอ่านว่า
เขาบอกว่ามีคนอัดอยู่ที่พิกัดห้าสองเก้าเฮ้ยห้าสองห้าเก้า
เฮ้ย
ห้าสองห้าเก้า
ห้าสองห้าเก้า เหรอ เฮ้ย ทุกคน
ใช่
แต่จริง ๆ แล้วจะบอกว่า Utopia เนี่ย ฉันเคยได้ยินมานะ มันเป็นแหล่งอารยธรรมสุดท้ายของมนุษย์ที่จะไปอยู่รวมตัวกัน ฉันคิดว่าเราน่าจะมีความหวังแล้วล่ะ
หนูก็
ใช
อืม
เคยได้ยินมาเรื่องยูโทเปียที่มันมีสัตว์เยอะๆไง
่
อันนั้นสู่โทเปีย
นั่นมัน Zootopia
เย้
ไป ๆ ๆ ๆ ไปเถอะทิ้งปรางอยู่นี่คนเดียวแล้วกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ปวดหัวเลย
แล้ว บุ้ง
ฉันอยากไป Utopia ฉันอยากไปมากเลย
เออน่าไปนะ
จะไปดูสัตว์เหรอ
นี่
นี่
ครับ
ไม่ใช่
มันซูโทเปียเหมือนเล่นซ้ำเลยแฮะ
ต้องออกแล้วแหละ
เอางี้แล้วกัน เราอะจะไปตามพิกัดที่เขาบอก ไหน ๆ เราก็มีตัวนำทางแล้ว
อืม
จี พี เอสอะ
เฮ้ย
ใช่เราต้องไปตรงนั้นแหละ
ฉันเห็นด้วย
ฮึบ
อืมใช่งั้นเรากลับกัน
ฉันว่า เราใช้เสาสัญญาณวิทยุหาได้เปล่า?
มาแล้วพี่แจงอ้าว
ต้องลองดู
ฉันฉันอยู่เรือตั้งนานแล้ว
อยู่นี่เหรอ อ้าวเหรออยู่นี่เหรอ
เออ
พี่ไม้มา
ปาง
นะ
จัดการเลย เธอไปใส่ รหัสลับไปห้า
ฉันอยู่บนหัว
ได้
สองห้า
เธอได้ไง
เลย
เก้า
เอ่อ ต้องเปิดเครื่องก่อนนะ
ฮึบ
ห้าสอง
คันโยกหนึ่งที
ห้า เอ้ยใครใครเป็นคนกดเนี่ย
ฉันเปล่า
<laughs>
ห้าเอ้ยใครเป็นคนกดเนี่ย
<laughs>
Jubjang
แกไม่ได้กด แก
เจ๊
ห้า
ไม่ได้กดเลย
ชั่ว
สอง
พี่กิตน่ะสิ
ห้า
อะอะไรพี่อยู่ฝั่งนี้มันจะกดได้ไงล่ะ
ห้าเก้า
ฮึบ
เฮ้ยได้แล้ว
เฮ้ยพี่แกตอุ้ยไปข้างหน้า
อุ๊ย
ไปยังไปยัง
เฮ้ยไม่ไกลนะ
ไปข้างไหน
ห่างจากเราเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย กว่าเมตรเท่านั้นเองอะ
โอ
โอเคฉันนอนรอสักสอง
้ไม่ไกลเลย
ปี ฉันว่าน่าจะถึงแหละ
อืม
โอ้โฮ ถ้าเราพายเอาอะน่าจะเร็วนะ น่าจะประมาณ
ทุก
สิบ
โอเ
คน
ปี
ค
ฉันถามอะไรคำหนึ่งได้เปล่า
ว่าไ
จัดไป
ว่า
ง
ฉันคิดว่าฉลามมันกินแพเราจนตัวมันใหญ่ขึ้นแล้วอะ
ไม่จริง
อุ๊ย
ไหนนี่
ดูดิ ตัวมันโคตรใหญ่เลยดูดิ
ฉันว่าบางทีมันก็ดูอวบขึ้นเหมือนกันนะ
มันอิ่มไม้แน่นอน
ไหนเนี่ย มันอยู่ที่ไหนดีกว่า
เนี่ย มันอยู่นี่ไง ไม่เห็นเหรอ?
ไม่เห็นมันอยู่ในน้ำพี่แจงลงไปหน่อยสิ
ไหนอ่ะ
<chuckles>
เฮ้ย
ลงไปทำบ้า <chuckles>
ไปไปออกเรือได้แล้วเด็ก
ลงไปดิ
เฮ้ย ทุกคนระวังตัวด้วยนะ พายุกำลังจะมา ฉันว่าตอนนี้หมอกมันเริ่มลงแล้วอะ
ๆอุ้ยหิวน้
อ
เราต้องรีบออกจากเกาะนี้ก่อน
ืม
ถ้าพายุมาเราพัดแพเราไปกระแทกโดนสิ่งก่อสร้างนะ คงแพแตกแน่นอนอะ
ใช
ำอืม่
น่ากลัว
เดี๋ยวกัปตันจะ ใสไปทางพิกัดนั้นให้
ใส่เลยครับ
ใจ
ไสว่าสิบ่ถิ้มกัน
ที่บ่ทิมกั น
ว่า
อยากจะ
ว่าแล้วครับ
แล้ว
อยากจะฟาดด้วยเบ็ด
แต่เราจะต้องทำตีนกบอะแต่ว่าตอนนี้มันไม่มีสาหร่ายเลย
เฮ้ยมีดิ
โอ้โฮ ก็เมื่อกี้เราไปเกาะเราก็ไม่ยอมไง
มีเปล่า
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปข้างหน้า ฉันว่ามันน่าจะมีเกาะเล็ก ๆ อยู่
โอเค
เฮ้ยเรา headlight ทำไงอะ
เราก็แบบ อยากกินไง
นี่ไงผมถืออยู่เนี่ย
เอาที่แล้วก็ไม่ได้กิน
ปัง ลองไปวิจัยดิว่าเขาทำไมได้นี่มาเนี่ย
ฮะ เอามาดิพี่ไม้มามา
blueprint headlight อะ
หัวหัว
พี่หนู
หัวไฟ หัวไฟ
หัวไฟเขาบอกว่าให้เราใช้แบตเตอรี่อ่ะแล้วเราถึงจะทำมันได้อ่ะไอหัวไฟอ่ะเหตุไลท์เนี่ย
Headlight
นี่ผมมีแบตเตอรี่เปล่า
ขอยืม
นี่เอาไปเอาไปไปอยู่นี่ครับ
แล้วสรุปมีเปล่าอะ
ไม่รู
น่าจะมีแห้ละมีเปล่า
เปล่าไม่มีอู้
มีไหม
<laughs>
เอาไปโยนไปนี่ครับแบตเตอรี่เปล่า
ขอบคุณ
อืม พี่กิตนี่สุดยอดเลยนะ มีการคราฟแบตเตอรี่ทิ้งไว้ด้วยอะ อุ๊ย ปางดูแบบส่ว่างอะ
นี
เฮ้ยพี่กิตหรือว่าคนมีไฟ
เฮ้ยเราก็เป็นคนมีไฟเหมือนกัน
นายเห็นไฟบนหัวเราไหมอะ?
อ่า
ยังไม่เห็นเลยเธอยังไม่ใส่เลยอะ
ไหนแสดงจุดยืนของเธอออกมา
นี่ เราแสดงจุดยืนแล้วโว้
เฮ้ย โอ้ยแจงไม่มืดมนอีกต่อไป
เราเออเราจะบอกว่าถ้าเกิดใส่ไว้มันมันจะดับนะมันจะมันเปลืองพลังงานครับ
ใช่เราต้องถอดนะ
อ๋อ ใช่ ฉันลืม ฉันลืมบอกพวกนายไป งั้นเอาออกก่อน <chuckles> รอเราไปถึงเกาะเผื่อมีถ้ำไง เราเอาไว้
อ๋
อืม
ใช้ตอนที่แบบว่าเจอสถานที่มืด
อ
ๆ ตอนนี้เหลืออีกกี่กิโลอะ
เราเราต้องลองไปทางซ้ายก่อนลองไปทางซ้ายก่อนครับผม
เดี๋ยวหนูดูให้หนูดูให้
โอ้โฮ พันหก <chuckles>
ไปดู เฮ้ยแป๊บเดียวนอนตื่นหนึ่งก็ได้แล้วเนี่ยแต่ว่าเช้าแล้วอ่ะอดนอนอีกแล้ว
เออ เฮ้ย ข้างหน้ามีเกาะด้วยอะทุกคน
<chuckles>
เฮ้ยอยากแวะ
ใหญ่นะน่ะ
ไหน
เฮ้ย
เนี่ยข้างหน้าดู
เฮ้ย
เออ
ดิ
ไปข้างหน้าเหรอฮะโอเค
เฮ้ยมันใหญ่มากอะไปข้างหน้าดูแวะแวะแวะ
อ๋อมีเรดาร์เกาะด้วย
เฮ้ย
มันจะบอกว่า
พี่ทำไมมันเยอะอะ
ตอนเนี้ยหลังจากที่เราไปไปไปที่ศูนย์วิจัยมาเหมือนเราได้เทคโนโลยีมามันสามารถตรวจจับบนเกาะอื่นได้ด้วยครับผม
เฮ้ยเจ๋ง
เฮ้ย
ว้าว
เฮ้ยไอห้าห้าเก้าสี่ห้าเก้าสามนี่น่าน่าน่าสนใจนะเนี่ย
ฮะ ข้างหน้าก็คือข้างหน้าเราเนี่ยแหละห้าเก้าสี่
โอ้ก่อเหี่ยวอะนะไปเลยผ่าน
เออเราเราไปดูไอ้ไอ้ทางซ้ายไหมที่อยู่ระยะเก้าร้อยเมตรอะ
เอาดิเอาดิ้
ได
เก้าจะมีแตงโมแตงโมแตงโม
สรุปเราไม่ขึ้นตรงนี้ใช่ไหม
ไม่ขึ้นดีกว่าเพราะมันเล็กอะ
เฮ้ยพวกนายเราสามารถคราฟ
หรือว่าเราจะไปเอาสาหร่าย
รังนกได้ด้วยนะ
เออเอออยากได้สาหร่าย
ไหน?
รังนก รังนกเรา เราคราฟไปทำไมนะ พวกนายลองดูดิใน Other อะ
ออเดอร์เหรอ
เลี้ยงนกเหรอ
เออ Bird Nest อะ เราคราฟรังนกไว้ทำไมอะ
เรา เฮ้ย หรือว่าเราสามารถล่อนกมาเพื่อเก็บไข่ได้หรือเปล่า?
เออ
เนี่ย ในเมนูบางเมนูมันบอกว่ามีไข่ด้วยนะ
เราน่าจะมีสัตว์เลี้ยงซะหน่อยนะแบบฉลามอะไรเงี้ยเลี้ยงได้ปะ
อืม
ได้สิ ก็ไอ้นั่นน่ะมันมีชื่อว่าอะไรนะ จอร์จ
บบักเบกบก
บรูทบรูท
บรู
บรู
เออ
ซบรูซ
ทบรูท
บูทบูท
แต่ละชื่อ
อ๋อฉลามบูธเหรอ
ไม่ไม่ถูกสักชื่อเลย
<laughs>
ไม่ต้องทำอะไรหรอก
เฮ้ยฉันจะบอกว่าอีกแค่เจ็ดร้อยกว่าเมตรอะเราใกล้ถึงแล้วนะ
คุณเชื่อไหม
เฮ้ยหกร้อยหกร้อยด้วยซ้ำเป็นเพราะความพยายามของพี่กิจในการพายอะ
คุณเชื่อไหมผมจำตลอดเส้นทางที่ผมมา
เฮ้ยเฮ้ยฉันช่วยจำได้เอออึ๊บบึดจำบึดเอาบึดจำบึดพี่กิตไป
เฮ้ยพี่กิ๊ก จ้ำอะไรอ่ะพี่จ้ำจี้เหรอ
บึดจำบึดเอาบึด
อืมจำ
ฉันช่วย
จำบึด
ฉันช่วยเรียก ฉันช่วยเรียกพลัง บึดจำบึด บึดจำบึด บึดจำบึด
ส่วนหนูจะช่วยทำพิธี
บึดจำบึด
Jubjang
แล้วกัน
อึด
ฮะ
ออกไปซะ
ว้าย
<chuckles>
พี่แจง
ฮะ
มาเก็บของตรงนี้ดีกว่าพี่วิ่งเก็บอ่ะบึ้ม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 
หมดแล้ว
นี่เป็นระบบ manual เนาะพี่กิตพวกเราอะ
อ๋อ
ใช่อนาคตน่าจะมีของที่มัน ทุ่นแรงได้นะเนี่ยไม่ไหวแล้ว
เขาเรียกว่ามอม่ออะไรนะพี่มอเตอร์ไซค์เหรอ
ใช
มอ มอเตอร์โก
เครื่องยนต์
อ๋อเออมอเตอร์
ฉันย้ายพวกเธอแหละ
กัปตัน
กินไปเลย
ว่าไง
ผมเห็นเงาทางขวาไกลๆครับผม
เยอะแยะเลย
อุ๊ย อุ๊ยถึงแล้วเหรอ?
เห็นวิญญาณเหรอ
นายส่องกระจกหรือเปล่า
กระจกบ้าอะไรอยู่ริมน้ำเนี่ย
อ๋อเอ้ยทำไมมันมืดอย่างนี้อ่ะ
โอ้ โอ้ อะไรอะ มันมีเสาสัญญาณข้างบนด้วย มี มีเหมือนขน ๆ เลย
ไอเดี๋ยวใช่เหรอ
คน
เฮ้ย
เออดูดิ
คนอะไร
เอ้ยปะปราสาทปะเนี่ย
เออเออ
เหมือน
เออ
คืออะไรอ่ะ
ปราสาท
มีคนอยู่แน่ ๆ เราเจอ Utopia แล้ว
วู
เฮ้ยหรือว่าเราเจอ
้
YouTube
อืม
ยูทูบไม่ต้องเจอก็ได้
ตะกิดรีบพายเร็วตะกิดรีบพายเร็ว
เราลงคลิปทุกวันนะ
ใช่ เราก็ลองคิดว่าเหมือน
อืม
โอ้ขอบ
กันแต่ปาง
โฆษณาสินะ
แต่ปางมี มีแบบบางทีก็ขี้เกียจบ้าง
อืมโฆษณาแหละแถมฟรีด้
เฮ้ย
<chuckles>
วย
เฮ้ยฉันว่าข้างในมันดูมีสิ่งปฏิกูลเอ้ยไม่ใช่
ลักษณะ
เฮ้ย
ปฏิกูล
สถาปัตยกรรม
สิ่งปฏิกูล
ปฏิกูลอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยมันเหมือนเรือเรือยอชต์ลำใหญ่อ่ะ
เฮ้ย
เออจริง
เฮ้ยมันมันดูแปลกๆอ่ะ
เฮ้ย
มันเหมือนเรือมากกว่านะ
เฮ้ยฝนตกด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนเรือ
โอ้ย
เออ มันไม่ใช่เกาะแล้ว มันคือเรือ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูจะไป
อุ้ยใหญ่ใหญ่มากครับผม
เฮ้ยต้องบังคับต้องบังคับใบเรือให้มันตรงกว่านี้ทุกคนแป๊บนึงนะ
เพื่อนรู้ไหมกว่าในในชาติที่แล้วกว่าเราจะมาถึงเรือ part ที่สิบกว่าเลยนะ
ใช่พวกนายเร็วมากเลยอะ
แสดงว่า ใช่ ตอนแรก ตอนแรกฉันก็คิดว่าฉันจะได้เจอเกาะและจับสัตว์ แต่ตอนเนี้ยฉันคิดว่าไม่ใช่แล้วล่ะ เรามาเรือแล้วล่ะ
เออ
เฮ้ยแต่ฉันจะบอกว่าบนเรือนั้นน่ะมันมีสัตว์ให้พวกนายจับเหมือนกัน
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ฉันว่า
แต่ไม่รู้พวกนายจะจับมันได้หรือเปล่า
ฉ ฉันว่ามัน
ตัวไรนี่
spoil หน่อย
มันไม่ใช่สัตว์ที่จับได้นะ นายเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะ นาย
เฮ้ยเพื่อน
ไม่ได้ไว้
น่าจะลืมคิดอ่ะ
เราเห็นเรือชัดๆแล้วนะ
เฮ้ย
โอ้โหอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้โห
อุ้ย
หูมันใหญ่มาก
เออมันเบิ่มมากเลยนะ
มันเบิ่มเบิ่มเลยอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แป๊บหนึ่งฉันขอดูโอ้โฮ
หูเป็นตาย่านอ่ะ
โอ้โหนี่มันเรือยอชต์เรือยอชต์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราขอส่องดูข้างในแล้วกันว่ามีสิ่งมีชีวิตไหม อย่ามา
มามามา
อันนี้
กินแตงโมของเรา
มามามา เฮ้ย
ฮะ
ไหนๆมันก็มืดพอดีพวกเราสวมไฟบนหัวไหม
เฮ้ยแจมความคิดที่
เออ
เนี่ยเอ้ยสว่าง
เยี่ยม เฮ้ยทุกคน
โอเค เราทำพื้นที่ให้คน
พร้อมไหม
ไม่กล้าลงน้ำแล้ว
โอเคเลยเยี่ยมมากอ่ะ
ขอบคุณนะ
นี่ใครยังไม่ได้เติมน้ำอะเติมอาหารอะเอาไปด้วยนะเพราะว่าข้างในนะมันอันตรายมากฉันขอเตือน
ได้เลย
เรือลำใหญ่ขนาดเนี้ยเราควรที่จะ
อ้าว ทุเรศมาก
เต็ม น้ำหมดใช่ไหม
ใช่ ฉันขอกินน้ำตอนนี้ฉันหิวน้ำมากเลยอะอีวา
หุยทุกคนปางว่านะตอนนี้มันกลางคืนอ่ะ แล้วพี่แจงก็แอบแววมาว่ามันมีผีอ่ะ
งั้นเราไม่รอแล้วเรานอนแล้ว
อ๋องั้นไม่มี ไม่มีเลย
เรานอน
ไม่มีผีสักตัวเลย
มันมืดอ่ะไม่อยากขึ้นไป
ฮ่า
ไม่มี
เลย
ผี นายขึ้นได้ ขึ้นไปเลย
งั้นเราเข้าไปตอนเช้าแล้วกันนะ
ไปนอนดีกว่าทุกคนไปนอนไป
อ้าว
นอนด้วยนอน
นอนไปนอน
โอ้โฮแย่งที่นอนละหอก
นอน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 